กับสวัสดี everybody เอฟ ซี AOVER Channel ครับ วันนี้ AOVER Channel มีนี่ครับคุณผู้ชม ปูไข่ นะครับ ปูไข่ วันนี้เราจะมีเมนู พิเศษอีกหนึ่งเมนูนั่นก็คือ แกงส้มครับ แกงส้ม เดี๋ยวจะแกงส้มใต้นะครับ แกงส้มใต้ครับ แกงส้มใต้ เราลงใต้กันบ้างนะครับ จากที่เราไปเหนือก็ไปแล้ว อีสานก็ไปแล้ว ส่วนใหญ่ไปแต่อีสาน นี่เราไปใต้กันบ้างนะครับ ขั้นแรกเลยเดี๋ยวโอโอน็อกน้ำแข็งไว้แล้วนะครับ ปู สลบไปหมดแล้ว น้องเขาไปดีแล้วครับผม อย่าดราม่านะฮะ น้องไปดีหมดแล้วครับทุกตัว ปูไข่ทั้งหมดมีทั้งหมดอ่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัวด้วยกันนะครับ เดี๋ยว ทำปูเรียบร้อยแล้วหน้าตาเป็นไง เดี๋ยวมาดูกันครับ เราหลังจากที่เราแกะพันธนาการมันออกมาแล้วนะครับ เราก็มาทำความสะอาด ทำความสะอาดก็ ผ่านน้ำนะครับ ขัดด้วย แปรงสีฟัน นะปูพวกนี้มันจะอยู่ตามโคลนนะครับ ปูดำนั่นเองนะครับ มันจะอยู่ตามโคลนตามชายเลน ก็ค่อนข้างจะ สกปรกหน่อย เราก็ต้องมาทำความสะอาดมันก่อน อันนี้เราไม่ได้ทำเป็นเมนูดองนะครับ จะเป็น ปูไข่ผมจะเอามาทำเป็นในส่วนของ แกงส้ม นะครับ ใส่หน่อไม้ดองนะครับ แต่เป็นแกงส้มใต้นะ เดี๋ยวล้างเสร็จแล้ว จะมาแกะให้ดูว่าข้างในเป็น มีไข่เป็นยังไงนะครับ สักครู่เดียว ครับหลังจากเราล้างสะอาดแล้วนะครับ ตัวปูล้างสะอาดแล้ว เรามาแกะดูกันครับ ว่าข้างในจะมีไข่ขนาดไหน แป๊บนะครับ ค่อนข้างจะ แน่นพอสมควรเดี๋ยวผมตัดนี่ทิ้งก่อนนะ นี่ครับโอ้ ไข่จริงคุณผู้ชม ดูครับนี่เห็นไหมฮะ เดี๋ยวมาแกะดูเลยครับ อือหือ อือหือโอ้นี่ครับคุณผู้ชม นี่ครับ ดูไข่ครับ อือหือน่าทานไหมครับเห็นไข่ไหมครับ นี่ นี่คือวัตถุดิบหลักของเราครับวันนี้ ก่อนอื่นนั้นเนี่ยครับสิ่งสกปรกพวกนี้ครับคือปอดมันนะครับพวกนี้กินไม่ได้นะเราก็ตัดทิ้งไป นะเราก็ตัดทิ้งไปนะครับ ตัดทิ้งนี้เลย นะครับ นี่ช่วงปากมันนะครับ ตัดทิ้งให้มันเกลี้ยงให้สะอาดอย่าโดนไข่นะครับ มีทั้งไข่ทั้งมันเลยเห็นไหมคุณผู้ชมดูไหมเห็นไหม ตัดตรงนี้แหลมๆนิดนึงครับทานจะได้ไม่ต้องทิ่มปากนะ นี่ครับช่วงปอดมันเห็นไหมครับ ก็จะมีพวกปรสิตพวกอะไรเกาะเต็มไปหมดนะครับเราตัดทิ้งไปนะครับ นี่ครับ เอาละครับ หั่นแหลมๆนิดทิ้งหน่อยนึงอ่าเห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่ สะอาดมากอ่าน่าทานมาก นะครับเดี๋ยวพักไว้ก่อน ทีนี้เราแต่งกระดองปูครับ กระดองปูเป็นอย่างนี้นะลักษณะนี้นะครับ เราก็ตัดข้างๆออก เห็นไหมครับ เพื่อความสะอาดแล้วก็ ทานง่ายนะครับ ปูไข่นี่ก็ได้อภินันทนาการนะครับจาก จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ พี่สาวผมเอง ข้างๆแตกยากนิดนึงแกะยากนิดนึงอันนี้ช่วงนี้เป็น ช่วงเขาเรียก นี่ครับ ต้องแกะระวังนะครับไม่งั้นจะหลุดออกครับ นี่ฮะ ช่วงปากมันแล้วก็ช่วงท้องกระเพาะมันก็ต้องเอาทิ้งด้วย ช่วงนี้กินไม่ได้ช่วงนี้ เราก็ต้องเอาทิ้งนะครับ นี่ช่วงนี้ครับ ทิ้งไปนะครับ ดังนั้นเราก็ ผ่าน้ำนิดนึงครับ เบาๆนะครับเดี๋ยวไข่จะหลุดออกหมด หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ น่าทานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จครับ นี่ครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบของแกงส้มเรานะครับก็จะมีนี่ฮะ นางเอกนางเอกเรามีพระเอกเป็นปูนะเรามีนางเอก กะปิครับกะปิ หน่อไม้ดองครับหน่อไม้ดองที่เราต้ม ทิ้งน้ำแล้วหนึ่งน้ำนะครับ น้ำมะขามเปียกครับ น้ำตาลปี๊บ น้ำมะนาว ช่วยเพิ่มรสชาติเปรี้ยวขึ้นมานิดนึงนะฮะ และที่สำคัญนี่ครับ เครื่องแกงส้ม ปักใต้ครับ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยครับคุณผู้ชม ใส่น้ำไป เอาละ ครู่นะครับรอให้ มาครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรา ใส่เครื่องแกงนะ ที่เราโขลกไว้แล้ว เครื่องแกงส้มนะ ใส่กะปินะใส่กะปิลงไปหน่อย ขาดไม่ได้ครับของเนี่ยอันนี้ก็เป็นเกลือครับนิดหน่อยแล้วก็แป้งแป้งหวานครับใส่ไป แล้วก็น้ำตาลครับ คาราบาวลงไป น้ำมะขามเปียกเนี่ยเดี๋ยวเรารอ ให้น้ำเดือดก่อนแล้วค่อยใส่นะครับ อันนี้เราก็คนครับ เอาให้มัน ละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะครับคุณผู้ชม ใส่ น้ำมะขามเปียกนะครับตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้ว น้ำมะนาว เพิ่มรสชาติหน่อยครับ อืมต่อไป เรามาใส่หน่อไม้กัน หน่อไม้ดองเนี่ยโอต้มน้ำทิ้งแล้วนะครับน้ำหนึ่ง เพราะว่า มันจะลดลดเปรี้ยวลดเค็มหน่อย นะครับ เอาละ ทีนี้เราก็ รอใส่ปู สักครู่เดียวครับ มาครับคุณผู้ชมเราใส่วัตถุดิบหลักของเราลงไป ดูครับน่าทานไหมดูไข่มันเด็ก แบ่งไป แบ่งหมดเลยครับ
โอ้ยในนั้นเสร็จหมดแล้วนะเหลือผสมน้ำจิ้มเท่านั้นเอง
ปูเนี่ยเรา ล้างให้สะอาดแล้วจริงๆถ้าเกิดใครจะ ล้างโซดาเพิ่มอีกก็ได้นะครับแต่จริงๆมันก็ไม่ต้องล้างหรอกเพราะว่า โซดามันเอาไว้ล้างตอนที่เรา ทำปูดองนะครับแต่อันนี้เรา ยังไงก็ต้องให้มันต้มสุกอยู่แล้ว เราแค่ล้างขัดสีฉวีวรรณมันให้มัน สีมันดูน่าทานนะครับแล้วตัดแต่งให้มันเรียบร้อยนะครับ อันนี้กล้ามเนี่ย ใช้ ทุบแล้วเรียบร้อยนะครับ คุณผู้ชมดูเนี่ยครับเห็นไหมครับ อันนี้แทบจะไม่มีเนื้อเลยมีแต่ไข่อย่างเดียวเลย นะครับใส่ไปครับ เอาละ แล้วมากดให้มันจม กดนิดนึง กดนิดนึงครับ ให้มันจมลงไป ทีนี้เรารอสุก
สองจานนะลูกไป ไม่มีจาน
ตรงก้ามอาจจะสุกยากนิดนึง
แดงเละไม่ต้องนานมากหรอก
แต่ไม่นานหรอกครับ
แม่รอ เดี๋ยวกดน้ำจิ้มมาแล้วน่ะยาย
ทำทีกินได้เจ็ดเป็นบ้านนะครับคุณผู้ชม ใครอยากทานเม้นเข้ามาครับ เดี๋ยวไปเสิร์ฟ
ข้าวมันก็เต็มไว้
เดี๋ยวทำให้กิน เอาละเดี๋ยวเรารอปูสุกอีกรอบนึงนะครับ เรามาดูหน้าตาตอนสุกแล้ว มาทานด้วยกันครับ
นี้นะครับ เราอยู่แกงส้ม แกงส้มปักใต้ ใส่หน่อไม้ มีปู
คุณผู้ชม และแล้ว ก็ถึงเวลา ที่มันสุกสักที นานมากครับคลิปนี้ เป็นคลิปแรกนะที่โอทำ ทำรายการแล้วแบบเนี้ย จริงๆแล้วโอจะมานั่งทานเลย นะวันนี้โอทำให้ทุกคนได้ดูนะครับ มา เดี๋ยวไปทานให้ดูกัน โอ้โหคุณผู้ชมเอ้ย ไข่ทั้งนั้นนะคุณผู้ชม หน่อไม้หน่อยนะ นี่สุดยอดอ่ะคุณผู้ชมถ้าถ้าโทรศัพท์รับกลิ่นได้นะผมว่า กลืนน้ำลายใช่ไหมล่ะ ผมรู้ เอาน้ำอีกหน่อย มาครับคุณผู้ชม มาทานด้วยกัน ครับสวัสดี everybody เอฟ ซี AOVER Channel อย่างเป็นทางการครับ เสร็จแล้วครับกับเมนู ปูไข่ แกงส้มปูไข่ นะครับ มา เดี๋ยวมาทานให้ดู นี่คุณผู้ชมดู ไข่ทั้งนั้นนะ ข้าวร้อนๆนะครับ โหคุณผู้ชม สุดยอดครับผม โอ้ร้อน เดี๋ยวนี้วางไว้ก่อนนะ น้ำสักหน่อยครับ คุณผู้ชมดูนี่ เห็นไหมครับ นี่นะครับ อภินันทนาการจาก ปูไข่นครศรีธรรมราชนะครับ ขออนุญาตพูดชื่อได้ไหม เจ๊ปลาครับ พี่สาวที่แสนดีครับ ส่งมาให้นะ หนึ่งคำครับ มันกวินมันกวินครับผู้ชม มันกวินครับท่านผู้ชม ไข่ทั้งนั้นนะคุณผู้ชมเลย สุดยอด นี่ถ้าเอาไปดองนะ โอ้ว่าน่าจะ อร่อยมากอ่ะ คุณผู้ชมดูนี่ ดูดิ ไข่ทั้งนั้นน่ะ เน้นๆน่ะ เนื้อเนื้อเน้นๆน่ะ โคตรฟินคุณผู้ชม สุดยอดเลย นี่ หน่อไม้เจ้านี้ครับ อภินันทนาการจาก ตลาดพระรามห้า อร่อยจริงๆคุณผู้ชม เดี๋ยว โอ้ยดูกล้าม นี่นะ โทษนะขออนุญาต ฟันก็ไม่ค่อยดี โอ้โห เละไปหน่อยครับไม่เป็นไร เลอะเทอะนิดนึงนะฮะ อร่อยจริงคุณผู้ชม เป็นเป็น เป็นคลิปแรกเลยนะที่โอ ทำในแนวพวกแกงแบบเนี้ย เดี๋ยวคลิปต่อๆไปอาจจะมีอีกอย่างแกงไตปลา อร่อยครับ กับข้าวร้อนๆนะ รสน้ำแกงนะ เดี๋ยวคุณผู้ชมดูดิไข่อย่างนั้นเลยดูดิ เห็นไหม ไม่ทราบกล้องอินเสิร์ตเห็นไหม ดูไข่งั้นเลยครับผม ดูดิ เนี่ยดูดิผมไม่หมดเลย วางไว้ก่อน เดี๋ยวกินหมด วันนี้ลองทานให้คุณผู้ชมดู สุดยอดจริงคุณผู้ชม ข้าวร้อน คือเมนูปูนนะ มันจะค่อนข้างกินยากขออนุญาตขออนุญาตนะครับ กินยากนิดนึงแต่ แต่อร่อยครับอร่อย เป็นอีกหนึ่งทริปนะฮะดีๆ ฝาก กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ กับผลงานที่โอทำออกมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับอาจจะห่างหายไปบ้างนะครับเพราะ อย่างที่โอเคยบอกไว้อะมันมีงานประจำโอมีงานประจำทำอยู่แล้วนะครับ ส่วนใน YouTube หรือทำคลิปเนี่ยก็เป็นอาชีพเสริมนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้โอด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับให้ให้โอด้วย เพื่อที่จะได้มีคลิปดีๆต่อๆไป วันนี้ โอฝากไว้เท่านี้ อร่อยจริงครับ ใครอยากทานทักมาครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้โอลาไปก่อน สวัสดีครับ